สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Diary นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดชั้นหนังสือนะคะ เป็นคลิปที่ทุกๆคนขอกันมาเยอะมากๆมากๆเลยนะคะ ว่าอยากจะให้เราเปิดชั้นหนังสือว่าเรามีหนังสือเรื่องไหนและอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามกันมานะคะ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เรามีแจกหนังสือให้ด้วยนะคะ ส่งให้ถึงบ้านเลย โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะคะว่าหนังสือมีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกของเรากันก่อนเลยนะคะ ข้างบนอันนี้มันจะเป็นชั้นโล่งๆใช่ไหมเราก็เอามาไว้เป็นของสะสมต่างๆที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นพวกแฟ้ม แล้วก็เป็นที่รองเมาส์อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องแรกทางซ้ายมือของเรานี้นะคะ นั่นก็คือ เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า แล้วก็รักลับลับข้ามหอฉบับน้องหมากับน้องแมว ยักษ์แท้จริงหนอรักของโอตาคุนะคะ แล้วก็เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว ชั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสะดุดรักยายแฟนเช่า แล้วก็หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์ แล้วก็ จะเป็น สารภาพรักกับคุณคังุยาซาดีดี สะดุดรักยายแฟนเช่าอ่ะเรามีปกพิเศษด้วยนะคะ อันนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีนะคะ ชั้นต่อไปนะคะนั่นก็จะเป็นคุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก แล้วก็โคตรเซียนโรงเรียนพนันนะคะ นี่ อยากให้ดูโคตรเซียนโรงเรียนพนันหน้าปกเข้ามาเรียงกันคือแบบสวยมากเป็นตัวละครของแต่ละตัวนะคะอันนี้ แล้วก็รุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่น แล้วก็ สองจุดห้า มิติลิลิสะนะคะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้นที่รวมมิตรของหลายๆเรื่องของค่ายรักพิมพ์นะคะ เรื่องแรกก็จะเป็น พี่สาวคนสวยขอฟูมฟักหนุ่มม.ปลาย หมาม้าผมเป็นเด็กประถมแล้วเนี่ย เด็กใหม่แสนซื่อลุกหนักขั้นสุด ความลับสาวน้อย มาริกะจังกับทาสรักผู้แสนดี แล้วก็เมไมเดนนะคะ เซนิสึเกะกะมาก จากคนไหนก็แฟนสาว เวทระเบียนมรณะ เกิดมาชาตินี้อุ๋งจะไม่ยอมโดนฆ่าแล้วค่ะ คุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ แล้วก็รักอลวนคนสลับบ้าน สองเรื่องนี้นะคะ เราเพิ่งได้มาเลย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้นะ ซากุระวอ Wish Watch ด้ายแดงผูกรักบ้านอากามิ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราได้มาใหม่อ่ะ เรายังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ยังอยู่ในซีนอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ ก็คือพี่โจวันพอยต์ปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์พี่โจนะคะ พี่โจ แค่ชื่อเรื่องก็คือหยิบแล้ว แล้วก็เกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่ ด้วย skill ประเมิน อย่ามาจับนะโคเทซาชิคุง แล้วก็อิวาโมโตะนะคะ โอเคเรามาถึงชั้นสุดท้ายของตู้นี้แล้วนะคะ เรื่องทางซ้ายมือเรานี้นั่นก็คือ ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ สาวซ่าจีบหนุ่มโอตาคุ ไงมาอยู่นี่ครับคุณครู เรื่องไม่ลับที่ครูอยากสอน นั่งข้างโอชิไม่มีสมาธิเลยค่ะ แล้วก็ หน่วยผจญคนไฟลุกนะคะ มาถึงตู้ที่สองแล้วนะคะ เรื่องแรกของตู้ที่สองก็คือยูรากิโซที่นี่ผีน่ารักนะ เรื่องนี้ตำราไม่มีสอน โฮริมิยะ แล้วก็โตเกียวเอเลี่ยนค่ะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ ดันดาดัน แล้วก็แบ็คโคเวอร์ สองชั้นสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าอะไรกินพื้นที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ One Piece นั่นเอง ตู้ถัดมานะคะ ชั้นนี้เราก็จะวาง ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน มีเอรุโกะจัง แล้วก็ฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่ ชั้นที่สองของตู้นี้ก็จะเป็น เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ เรื่องอลวนคนปีศาจ มีอลิส ตะลุยแดนมหัศจรรย์ รักแท้หรือว่าแพ้เวทมนต์กันแน่นะ ชั้นนี้ก็จะมี คดีประหลาดคนปีศาจ โมโม่ แวมไพร์สาว เอ้ย แวมไพร์สาวโมโม่ แล้วก็องค์หญิงได้เวลาทรมานแล้วค่ะ ตู้สุดท้ายของฝั่งนี้นะคะ มันเหมือนเป็นตู้ติ่งอะ จะใส่เป็น Assassination Classroom แล้วก็แผนสมรสไม่สมเลิฟ เกิดใหม่ต่างโลกเพื่อนผมน่ารักโฮกเลยครับ ชั้นสุดท้ายก็ มีสองเรื่องนะคะ เป็น My Hero Academia แล้วก็ยายตัวแสบแอบน่ารักนางงานโทโร่ ชั้นนี้นะคะ เราก็จะวางหนังสือที่มีเยอะๆ อย่างเช่นอย่างเรื่องนี้นะคะ บีเทพมรณะ อันนี้เราก็จะวางไว้ข้างบน เพราะว่ามันมีเยอะมากๆ แล้วก็เวลาหยิบหยิบอ่านง่ายนะคะ โอเค เรามาดูกันที่ช่องแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบแถวแรกออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าข้างในมันจะมีโซนซ้อนกันอยู่ เรื่องแรกด้านในสุดนะคะ จะเป็นดาบพิฆาตอสูร มหาศึกคนชนเทพ ก็ Spy X Family นะคะ มีนิยายด้วย แล้วก็ไคจู Number Eight นะคะ ช่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นสงครามเลือดอสูร บูลลี่ครั้งนี้มีเดือด แล้วก็ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะค่ะ ข้างในก็จะมีกล่องรักวัยใส แล้วก็ Voice Rush นะคะ Shadow House แล้วก็มหาเวทผนึกมาร โอเค ช่องต่อมานะคะ Chainsaw Man เปลนักบุญกับโลงศพของสาวยาพิษ แล้วก็หมอหญิงทันตแพทย์ แล้วก็มีซองใส่โปสการ์ดนี่ค่ะ แล้วก็เก็บแทรกๆเอาไว้ แล้วก็พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นะคะ ทั้งหมดเลย ข้างในจะเป็นดราก้อนบอลนะคะ นี่จะบอกว่าดราก้อนบอลเป็นเรื่องแรกที่เราเริ่มอ่านหนังสือการ์ตูนเลยนะคะเนี่ยดราก้อนบอลแล้วก็ ซีพิมพ์เก่ามีมานานมากนะคะ เย้มาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เหนื่อยมากกว่าจะถึงนะคะ ช่องสุดท้ายนี้เราก็จะมีเป็นผู้กล้าจาก quest เมื่อวานมันฟินดีเนาะ ปริศนาภาพอาถรรพ์ แล้วก็มหาเวทผนึกมารแบบนิยาย Burn the Witch ยายเฉื่อย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรีย ต่อให้ปากจะฉีกก็ไม่บอกรักเธอหรอกนะคะ นายซื่อบื้อกับยายขี้เพ้อ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็น Execution Now จบแล้ว เราเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีมุมอ่านหนังสือเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วนี่ก็คือมุมที่สบายที่สุดเลยนะคะในการอ่านหนังสือของเรานะคะ เพราะว่านอกจากจะเลือกหยิบได้แล้วนะคะ ก็สามารถนอนได้ด้วยนะคะ มีหลายคนถามเข้ามานะคะว่าเราซื้อหนังสือการ์ตูนที่ไหน ซื้อที่ไหนบ่อยที่สุดนะคะ เห็นเราได้มากที่สุดตามร้านหนังสือนะคะ ก็จะเป็นที่เวสเกต ปิ่นเกล้า แจ้งวัฒนะอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยบ่อยสุดเลย ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมทักกันด้วยนะ ถ้าจำกันได้นะคะ
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk.
ก็สำหรับซองที่เราใส่นะคะ เราก็เลือกไซส์จากซองตามขนาดหนังสือของเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางเล่มเนี่ยมันจะมีเล่มที่ใหญ่กว่าเล่มปกติแบบนี้นะคะ บางทีก็จะเป็นเล่มที่สูงขึ้น บางทีก็จะเป็นเล่มที่หนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเลือกไซส์ให้เหมาะกับหนังสือด้วย เพราะว่าป้องกันฝุ่นป้องกันการยับอะไรตามมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้หนังสือเราอยู่คงสภาพได้นานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาพิเศษสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะแจกวันพีซเล่มล่าสุดนะคะ กับโปสการ์ดหนึ่งใบอันนี้เลยนะคะ กติกานะคะง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือให้คอมเมนต์บอกนะคะว่าชอบคลิปไหนนะคะ ชอบคลิปแนวไหนแบบไหนของเรานะคะ แชร์คลิปนี้แล้วก็ capture ส่งมาให้ที่ในเพจของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพจด้านล่างที่ description box เอาไว้นะคะเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ อยากแจกให้นะคะ ใครที่ดูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาแชร์กันได้นะคะ ว่าเล่มไหนเรื่องไหนยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Anything real nice. It's better not to talk at all is my advice.